ข้าวที่คุณอำไพหม่าน้ำร้อนไว้ก็เป็นสีเปื่อยๆ เนือยๆ แล้วจ้ะพี่น้อง คุณอำไพหม่าถิ่มไว้ประมาณ 30 นาทีจ้า มันก็เป็นสีเนือยๆ แล้วไปจ้า บัดนี้เฮาลองไปนึ่งเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ตั้งน้ำหม้อนึ่งคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง การนึ่งข้าวเนาะจ้า แล้วเฮาก็เปิดไฟแฮงไปเลยจ้า บาดนี้หวดของเฮาก็เอาน้ำหวดจักหน่อยจ้ะพี่น้อง พอให้หวดเฮามันสีเปียกๆ อันนี้คุณอำไพก็ล้างออกหลายน้ำแล้วเด้อจ้านี่ แล้วเฮาก็เทลงไปเลยจ้า เทลงหวดไปเลย ก็ยกขึ้นให้น้ำมันสะเด็ดซะก่อนจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาก็จั่งเอาไปค้างหม้อนึ่งเนาะจ้า การนึ่งข้าวก็บ่ยากดอกจ้ะพี่น้อง นี่ละง่ายๆ จ้ะพี่น้อง คุณอำไพก็ปิดฝาไว้แล้วก็รอไปประมาณครึ่งชั่วโมงพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง คุณอำไพก็นึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เอามาตักใส่หวดจ้า คุณอำไพบ่มีแนวส่ายเด้อจ้า นี่ก็สิตัก เอาทัพพีตัก ตักใส่กล่องแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง ตักออกจากหวด บาดนี้ก็มาบายเบิ่งจ้ะพี่น้อง มันก็สุกได้กินย้อนอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็สินิ่มๆ แฉะๆ เหนียวๆ จักหน่อยจ้า มันบ่คือข้าวที่เฮาหม่าปกติเนาะ เอ้า พอกินได้อยู่ดอกจ้ะพี่น้อง ไปกินข้าวก่อนบัดนี้